ไอ้นั่งเป็นกำลังใจให้ข้างหลังยาย
จ้าแซ่บๆจ้ะ ครับอ่ะ
อร่อย
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้ส้มตำหอยดองนะพี่น้องมีส้มตำหอยดองใส่ปลาร้านัวๆแล้วก็มีหอยแอมด้วยไอ้หอยนางรม ขนมจีนผัดก๋วยเตี๋ยวหมูว่าได้ไส้กรอกแดงนะครับพี่น้องอันนี้เป็นผัก ไอ้ผักกูด โบราณสีม่วงๆ มาพี่น้องมากินแซ่บๆนำกัน
มีกำลังใจนั่งเป็นข้างให้ข้างหลังด้วย
มีคนมีกำลังใจให้ ไอ้นั่งเป็นกำลังใจให้ข้างหลังยาย
จ้าแซ่บๆจ้ะ อร่อยกินไหม
กินไหมยาย อร่อยนะ กินเปล่า
ครับอ่ะ
อร่อยดอกดีจริง
แซ่บป่ะ อร่อยนะส้มตำ
ครับ
หอยดองแดงคือ แอมด้วยหอยนางรม กุกกระหน่ำ ส้มตำนี่พี่
อร่อย ถาดกันสิน้อย
ยอดกระถิน ขนมจีน นี่เธอหอยเยอะกินเนี่ย
กินหอยเยอะไม่ได้ ไม่ถูกโฉลกกับหอยแมงภู่ มีหอยแมงภู่ด้วย
อะไร ผัดก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
ทำไมเธอกินเปลืองจัง
ทำไม
อันนี้ก็กินอันนี้ก็กินอันนู้นก็กิน
ก็อยากกินหลายอย่างอย่างนั้นหน่อยจะเห็นเป็นไรไป
ส้มตำกับผักกูดลวกเข้ากันเข้ากัน
อร่อยมาก ผักกูดโบราณนะจะเป็นสีม่วงๆมันจะมีผักกูดขาวใช่ปะ ที่เขียวๆอ่ะ
นี่เขาเรียกผักกูดแดง
นี่ผักกูดแดง โบราณ
มันคนกินใช่ปะ โบราณ
คนกินก็โบราณอ่ะ นี่ไง ยายสงสัยยายกลืนน้ำลายด้วย <laughs>
ส้มตำแซ่บ
ทั้งเส้นไอ้ก๋วยเตี๋ยว ผัดทั้งขนมจีนนะกินสองเส้นเลย อยากกินพี่น้อง
ไส้กรอกยังสั่งได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ
ขายของอีกแล้ว
ขายตัว <laughs> ไม่ขายของเอาอย่างกิน ไส้กรอกหมูล้วน1 กิโล290 บาทไส้กรอกเส้น1 กิโล290 บาทสั่ง1 กิโลมีค่าส่ง35 บาทรวมเป็น325 บาทจ้าสั่ง2 กิโลขึ้นไปส่งฟรีจ้ะ4 กิโลส่งฟรีห้องเย็นเลยจ้า
ขายของเก่ง
ข้าวหมูเอาจุดนะจ้า
ฝากอุดหนุนได้เยอะเลย แซ่บ แซ่บดีใส่กรอกหมู นะ
เสียงมันโทรศัพท์ดัง
โทรศัพท์ไป
ครับ
เธอไม่ได้ปิดเสียงอ่ะ
ปิด มันสั่นไง
ไม่เข้ามา
แล้วน้ำหนักมาส่ง
แซ่บ
เขาออกหวานนั้นอ่ะ
ออกหวานอร่อยอยู่ ผัดหมี่ต้องออกหวาน
บอก ออกเปรี้ยว
นะ
บ่มักหมูนี่ล่ะ กินแบบใหญ่นึง
เคลียร์อีกแล้ว
บ่มักเนาะ เกลียดตรงไหนแค่ขยับแบบนี้เอง เกลียดฉันเหรอ มัน
มันเริ่มเหลือหน่อยเดียว กินเอา กินเอา ยุ่มว่าแซ่บหลาย
ฮ่า ลาไป
กินหอยก่อน
หอยนางระเบิดมันกินหลายโตแท้
อร่อย หอยนางรม
กินเสร็จไม่ใช่ฉันกรีดยางแล้วนะ
เป็นลมเลย กินแล้ว
ไม่ได้กินแล้วคึกไง เพราะไม่ต้องกรีดยาง ยัง ยัง
กินกับน้ำส้มตำหอยดองอร่อยมาก พอก่อน เอาละครับพี่น้อง ที่นี่ก็อิ่มแล้ว ที่เหลือบ่ได้ถิ่มนะ ข่อยสิเอาไปเล็มทีหลัง หลังไมค์นี่แหละพี่น้อง ก็กราบขอบพระคุณหลายๆครับ ทุกๆออเดอร์ที่จะสั่งเข้ามาไส้กรอกอีสานของเรานะครับ มื้อนี้ไปแล้วครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า